หนีเสือปะจระเข้คือสำนวนที่อธิบายชีวิตโกลคีปเปอร์ของเคเลอร์นาบาสได้ชัดเจนสุดครับ เท้าความกลับไปเมื่อครั้นเฝ้าเสาให้เรอัลมาดริดโดยเฉพาะไทม์ไลน์ระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด หมอนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญบนภาพความสำเร็จของราชันชุดขาว ทั้งในแง่ฟอร์มส่วนตัว ความสม่ำเสมอ ถ้วยแชมป์กว่า สิบสอง โทรฟี่ และเป็นหนึ่งในขุนพลชุดประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนส์ลีก สาม สมัยซ้อน ทว่าซัมเมอร์ สองพันสิบแปด ความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้น เมื่อมาดริดตัดสินใจดึงติโบกูตัว ผู้รักษาประตูเชลซีวัย ยี่สิบห้า ปีมาร่วมทีม การซื้อกูตัวด้วยเม็ดเงิน สามสิบห้า ล้านปอนด์ไม่ใช่ดีล backup ตัวสำรองแน่ๆ แถมโกลคีปเปอร์คือตำแหน่งที่ลงได้แค่คนเดียว และนั่นคือจุดเริ่มต้นในการตกเป็นมือสองของนาบาสครับ คือว่ากันด้วยฟุตบอลเพียวๆ หมอนี่มีทุกอย่างที่ผู้รักษาประตูระดับโลกควรมี หรือถ้าต้องวัดกันปอนด์ต่อปอนด์เขาไม่ได้เป็นรองกูตัวด้วยซ้ำ แต่ปัญหาคือถ้ามองในมุมภาพลักษณ์การตลาด บุคลิกนาบาสไม่ใช่คนหวือหวาน่าดึงดูด เขาไม่มีออร่าซุปตาร์ที่พอจะขายได้เหมือนโกคนอื่นๆ หลายฝ่ายจึงสันนิษฐานว่านี่แหละคือสาเหตุที่นาบาสต้องตกเป็นตัวสำรอง นึกภาพโกลคีปเปอร์แชมป์ยุโรปสามสมัย ฟอร์มก็ยังโหดต่อเนื่องและแทบไม่เคยก่อข้อผิดพลาด แต่กลับไม่ได้ลงสนามแบบงงๆ เพราะทีมดันไปคว้าผู้รักษาประตูอีกคนมาเสียบแทนซะอย่างนั้น ท้ายที่สุดซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เคเลอร์นาบาสได้โอกาสลงเล่นเกมลีกไปเพียง สิบ นัด เมื่อสถานะชัดเจนแล้วและเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ทางออกที่ดีที่สุดคือใครสักคนต้องไปครับ จบฤดูกาลดังกล่าวนาบาสยอมถอย พร้อมเก็บกระเป๋าซบเปเช ตัดภาพมายังชีวิตใหม่ที่ปารีส เขายึดมือหนึ่งทันทีแบบไม่ต้องแย่งตำแหน่งกับใคร สองซีซั่นในลีกเอิงนาบาสกวาดไป ห้า โทรฟี่ เรื่องน่ายินดีคือเจ้าตัวเพิ่งได้รับการต่อสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อปลายเดือนเมษายนนี่เอง สำหรับโกผู้เคยตกเป็นมือสองที่มาดริด กราฟอาชีพของหมอนี่พุ่งขึ้นอีกครั้งกับปารีสแซงต์แชร์กแมง ทว่าปัญหาคือระหว่างที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวย จู่ๆเปเชดันไปคว้าจานลุยจิดอนนารุม่าผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสอง ปี ดีกรีนักเตะยอดเยี่ยมศึกยูโรหนล่าสุดมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวครับ ภาพดอนนารุม่าชูเสื้อเปิดตัวกับปารีสไม่เพียงแต่จะเป็น big deal กระหึ่มวงการลูกหนัง หากแต่อีกมุมหนึ่งมันได้ส่งสัญญาณไปถึงเคเลอร์นาบาสว่าบทบาทโกลคีปเปอร์มือหนึ่งของเขาเตรียมสั่นคลอนอีกหน สำหรับเปเชในเมื่อมีโอกาสได้ตัวผู้รักษาประตูอนาคตไกลฟรีๆมาร่วมทีมยังไงพวกเขาก็ต้องคว้าเอาไว้ แต่กับนาบาสต้องบอกว่าเคสนี้น่าเห็นใจกันจริงๆ การมาของดอนนารุม่าคงไม่ได้มานั่งสำรองแน่ๆ และพล็อตทำนองนี้แทบจะกลายเป็นตอนจบของหนังม้วนเดิมเลย ยิ่งในวัย สามสิบสี่ ปี การต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งมือหนึ่งของนาบาสก็ยิ่งยากกว่าตอนตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันที่มาดริดซะอีก ย้อนกลับไปตรงหนีเสือปะจระเข้ สำนวนนี้หมายถึงการหนีอันตรายอย่างหนึ่ง แต่ยังไม่วายต้องพบกับภัยอันตรายอีกอย่าง สำหรับเคเลอร์หมอนี่อุตส่าห์หนีกูตัว แต่ก็ดันมาปะกับดอนนารุม่า บางทีการเกิดเป็นนาบาสคงไม่มีอะไรง่ายจริงๆครับ